สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับ พร้อมกับการรายงานข่าวสารที่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 ในวันนี้ก็จะมีข่าวดีล่าสุดของหนุ่มลีโออาทิตย์กับผลงานเพลงขอลา ข่าวดีที่ว่าก็คือกระแสการตอบรับผลงานเพลงขอลาที่ทำกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ผลงานของน้องลีโออาทิตย์ยังติดอันดับแทบทุกชาร์ตในสัปดาห์นี้ในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม และถือว่ามาแรงมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะได้กำลังแรงใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับ ช่วยกันสนับสนุนผลงานเพลงนี้อย่างดีเสมอมานะครับ และเป็นเพลงฮิตติดหูแทบทุกชาร์ตกันเลยทีเดียวนะครับ และจะอยู่ในชาร์ตไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูกันที่ชาร์ตที่หนึ่งในคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์ เพลงขอลาของน้องลีโออาทิตย์ติดอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ในสัปดาห์นี้นะครับ และชาร์ตต่อไปในชาร์ตที่สองในมหานครชาร์ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครจาก ยี่สิบ อันดับเพลงประจำสัปดาห์ เพลงขอลาของน้องลีโออาทิตย์ติดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชม และชาร์ตต่อไปในชาร์ตที่สาม ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต จาก สิบ อันดับเพลงประจำสัปดาห์ เพลงขอลาของน้องลีโออาทิตย์ติดอยู่ในอันดับที่ สิบ ในสัปดาห์นี้นะครับ และชาร์ตสุดท้าย ชาร์ตที่สี่ ในสัปดาห์นี้ใน Next Word เพลงฮิตติดชาร์ต จาก ยี่สิบ อันดับเพลงประจำสัปดาห์ เพลงขอลาของน้องลีโออาทิตย์ ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หก ในสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่คือกระแสการตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่ให้การตอบรับและสนับสนุน ชื่นชอบในน้ำเสียงที่ไพเราะเสนาะหู เป็นอย่างดีและตลอดเรื่อยมานะครับ และจากการอัปเดตยอดวิวล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านวิวแล้วนะครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเติมพลังแรงใจให้กับน้องลีโอ ได้ในช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลจากการจัดอันดับชาร์ตในแต่ละชาร์ตในทุกสัปดาห์ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP 198 รายงานทุกวันนะครับ สวัสดีครับ